เรื่องฝากเล่า เรื่องเล่าจากลูกพระนเรศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง จากความเดิมตอนที่แล้ว ที่พวกเพื่อนๆของผมได้เจอกับวิญญาณตามติดมาถึงห้อง จนพวกมันอยู่กันไม่ได้ ต้องออกมาหาผมที่ลานบรมรูปกลางดึก ในตอนนั้นพอผมฟังเรื่องที่ต้อมเล่าจบ ก็ไม่ต้องคิดให้มากมาย ผมก็รู้คำตอบดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับต้อม เพราะว่าต้อมเป็นคนที่ตามผมไปสระแก้ว อีกทั้งยังเข้ามาร่วมเป็นลูกมือให้กับผมในหลายครั้ง การที่เขาจะโดนลูกหลงไปด้วยไม่ใช่เรื่องแปลก จะให้พวกนั้นทำอย่างไร ในเมื่อมันตามรังควานผมไม่ได้ มันจึงหันไปวุ่นวายกับเพื่อนของผมแทน อีกครั้งที่ผมรู้สึกผิดกับการพาคนนอกเข้ามาพัวพันกับเรื่องราวอันเลวร้ายเหล่านี้ ผมขอโทษเพื่อนออกไปตรงๆอย่างจริงใจ พร้อมกับพูดลอยๆไปในอากาศ อย่าไปยุ่งกับคนอื่นได้ไหม จะทำอะไรก็มาทำที่ผมนี่ ก่อนกลับผมขอตัวจากเพื่อน แล้วก็มานั่งนิ่งๆที่หน้าพระบรมรูป ผมจัดท่าทางให้เข้าที่ตามความเคยชิน แล้วก็ค่อยๆหลับตาลง ทำให้ตัวเองสงบลงมากที่สุด ความเงียบและสมาธิ คือแหล่งก่อเกิดปัญญาที่ดีที่สุด ผมต้องการทางออกเพื่อจบเรื่องราวนี้ให้เร็วที่สุด ในความมืดของการหลับตานั้น ค่อยๆเปลี่ยนเป็นแสงสีขาว เลื่อมรุ้งสะท้อนไปมา หลากหลายสีสัน เมื่อผ่านตรงจุดนั้นไปได้ จะเหลือเพียงความมืดและแสงสว่างอันเงียบสงบ ไม่นาน ภาพนั้นก็หมุนคว้าง และเปลี่ยนไปอีกครั้ง ภาพของพื้นดินที่มีผู้คนวิ่งไปมาอย่างเร่งรีบ คบไฟจากกะลามะพร้าวพลิ้วไหวไปตามสายลม กลิ่นเลือดกลิ่นควันกลิ่นของไฟสงครามที่คงหาได้ยากยิ่งในสมัยนี้ มันชัดเจนกับประสาทสัมผัสของผมทั้งหมด ที่นี่คือที่ที่ท่านประทับอยู่ ท่านไม่เคยนั่งเสวยสุขบนบัลลังก์ ท่านอยู่ท่ามกลางไฟสงคราม และไพร่พลทหารผู้ซื่อสัตย์ กษัตริย์ที่ดีมิใช่กษัตริย์ผู้มั่งคั่ง แต่เป็นกษัตริย์ที่สละทั้งชีวิตเพื่อประชาชนและแผ่นดิน ทหารกล้ามิใช่เพียงเพราะช่ำชองในเชิงดาบ แต่กวัดแกว่งมันด้วยปณิธานที่ตั้งมั่น ในห้วงคำนึงนั้น ผมเดินผ่านเส้นทางที่คุ้นเคย ไปตามเส้นทางที่เคยเห็นไม่กี่ครั้ง ที่ปลายทางนั้นมีกระโจมใหญ่กระโจมหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความมืด ผมก้มลงกราบด้วยความเคารพ คำถามในใจของผมมีเพียงหนึ่งเดียว เรื่องนี้จะผ่านพ้นไปได้ยังไงขอรับ เราอยู่เราดูอยู่ไม่ต้องกลัว กระแสเสียงนั้นกำชับหนักแน่น ผมลืมตาอีกครั้งด้วยความปิติเต็มหัวใจ พรุ่งนี้ผมจะจบเรื่องราวทุกอย่างลง จะต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกหลังจากนี้ แล้วคืนนั้นผมก็กลับมาถึงหอพักในเวลากลางดึก ลุงยามหลับไปแล้วจึงไม่โดนบ่นมากนัก คืนนั้นทั้งคืน ผมต้องพยายามข่มตาให้หลับ ท่ามกลางดวงตาทั้งสามคู่ ที่จดจ้องผมมาจากระเบียงข้างห้อง เช้าวันต่อมา ผมต้องตื่นมาพร้อมกับความเพลียเพราะต้องต่อสู้กับเสียงหมาหอนที่ดังโหยหวนอยู่ตลอดทั้งคืน จนแทบจะไม่ได้นอน อีกทั้งยังมีสายตาของคนทั้งสามปรากฏตัวอย่างชัดเจนอยู่อย่างนั้นไม่ยอมหายไปไหน ผมพยายามลากสังขารของตัวเองให้ผ่านการเรียนทั้งวันไปได้ จนช่วงเลิกเรียนจึงได้มีเวลางีบนิดหน่อย ก่อนจะมาเจอกับพี่มุกตามที่นัดกันไว้ ที่ห้องชมรมเหมือนทุกครั้ง ผมเดินเข้าตึกมาพร้อมกับเพื่อนๆที่ช่องทางเดินแคบๆนั้น ผมได้เจอกับเพื่อนอีกคนนึงที่เขามานั่งรอเพื่อนอยู่ พวกเราอยู่กันคนละกลุ่มแต่รู้จักกันดีเพราะทำกิจกรรมร่วมกันมาตลอด ฟิลเพื่อนคนนี้ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมสนใจ นั่นก็คือเขาเป็นเด็กนาฏศิลป์และผ่านพิธีครอบครูมาอย่างถูกต้อง ด้วยเหตุนี้ผมจึงชวนให้ฟิลตามผมไปด้วยอีกคนหนึ่ง ซึ่งฟิลเองก็รู้ดีอยู่แล้วถึงสิ่งที่ผมเป็น เราเดินผ่านทางเดินแคบๆมา จนถึงหน้าประตูไม้บานเดิม ที่ผมเริ่มจะคุ้นเคยกับมันแล้ว ผมเงยหน้าไปมองป้าย มองชื่อชมรมเล็กๆเหนือวงกบ เรื่องทั้งหมดเริ่มจากที่ห้องนี้ มันก็ต้องจบลงที่ห้องนี้เช่นกัน ผมบอกกับตัวเองอย่างนั้น แล้วก็กลั้นใจก้าวเข้าไปในห้อง มันอาจดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ผมก็ต้องใช้ใจพอสมควรเพื่อจัดการเรื่องราวทั้งหมด ในห้องนั้นทุกคนมานั่งรอผมอยู่ก่อนแล้ว ทั้งพี่มุก พี่ส้ม พี่วิทย์ พี่แม็ก และเพื่อนที่เรียนป.โทคนอื่นๆ ท่าทางของพี่วิทย์ไม่สู้ดีอย่างที่บอก แม้ว่าเขาจะกล่าวทักทายผมด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แต่เขากลับดูอิดโรยจนน่ากลัว ดวงตาเหม่อลอยลึกโบ อีกทั้งบางครั้งยังอยากจะกลับบ้านเอาดื้อๆ เฮ้ย พวกมึง มึงอย่าปล่อยให้กูกลับนะเว้ย มึงช่วยดึงกูเอาไว้ด้วยนะ ถ้ากูจะกลับน่ะ พี่วิทย์บอกกับเพื่อนๆ เพราะรู้ดีถึงอาการของตัวเอง พี่วิทย์เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟังอีกครั้งอย่างละเอียด เรื่องทั้งหมดก็คือ เขาเริ่มสูญเสียความเป็นตัวตนของตัวเองไปทีละน้อย เขารู้ดีว่าตัวเขาเริ่มเปลี่ยนไป ทั้งความคิดและการกระทำ หลายครั้งที่เขาหงุดหงิดไม่อยากเข้าใกล้พี่มุก รู้สึกหงุดหงิดแม่ ไม่อยากคุยไม่อยากรับโทรศัพท์ ถอดพระออกจากคอก็หลายครั้ง แต่เมื่อได้สติจะรีบนำกลับมาใส่ทันที พอผมได้ฟังแบบนั้น ผมก็ขอน้ำถังหนึ่งกับกะละมังเพื่อมารองน้ำ พี่แม็กเป็นคนจัดหาให้อย่างรวดเร็ว ผมจับมือพี่วิทย์มากลุ่มไว้ เมื่อสัมผัสมือกัน เขาบอกว่า เขารู้สึกร้อน เหมือนจะเป็นลม หายใจไม่ออก อยากจะอ้วก ผมบอกให้พี่เขาค่อยๆใจเย็นๆ ตั้งสติไว้ให้ดี ไม่ทันขาดคำ ผมก็รู้สึกได้ถึงแรงฉุดจากมือของพี่วิทย์ เขาพยายามจะดึงมือออกจากมือผม สายตาที่มองกลับมาแข็งกร้าวอีกครั้ง ผมจำดวงตาคู่นี้ได้อย่างดี พี่ครับ พี่มาช่วยจับพี่วิทย์ไว้หน่อยใครก็ได้มาช่วยกันเร็ว ผมเรียกให้พี่ๆในห้องมาช่วยกดตัวพี่วิทย์ไว้ไม่ให้ขยับ พี่มุกเป็นคนแรกที่เดินมาถึง ก่อนที่มือของพี่มุกจะถึงตัวเขา พี่วิทย์หันหน้าควับมาจ้องหน้าพี่มุกอย่างเอาเป็นเอาตาย พี่มุกกลัวมาก แต่ก็อยากจะช่วย จึงใช้สองมือกดที่หัวไหล่ของพี่วิทย์เอาไว้ และหลับตาหันไปอีกทางหนึ่ง ผมออกแรงบีบที่มือของพี่วิทย์อีกนิดนึง พร้อมกับตั้งสติของตัวเอง ในหัวเอาแต่ท่องบทสวดวนไปวนมา ภาพที่เกิดขึ้นก็คือพี่วิทย์นั่งพนมมือวางต่ำลงมาที่ตัก แล้วมีมือผมประกบสองมือนั้นอีกครั้ง ในสองมือของผมมีแหวนและจี้อันหนึ่งที่ผมพกติดตัวมาเป็นประจำ คล้ายกับเครื่องรางที่ผ่านพิธีมาหลายครั้ง ไปได้แล้ว ผมพูดกับใครบางคนที่ไม่ใช่พี่วิทย์ กูไม่ไป เสียงนั้นทุ้มต่ำ ดวงตาจ้องผมอย่างจะกินเลือดกินเนื้อ ผมอัญเชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มากมาย มาเพื่อช่วยชายคนนี้ แล้วผมก็ได้ยินเสียงที่ทำให้ผมใจชื้นขึ้นมาอีกครั้ง นั่นคือเสียงฝีเท้าของม้าที่ดังวนอยู่รอบๆตึก เสียงช้างที่ดังกังวานอยู่ในอากาศ ในภายหลังปรากฏว่าผมไม่ใช่คนเดียวที่ได้ยินเสียงนั้น คนอื่นๆในห้องบางคนก็ได้ยินเสียงเช่นกัน ตุบ อยู่ดีๆกองหนังสือที่มุมห้องก็ร่วงหล่นลงมาอยู่กับพื้นอย่างแรง ที่ตรงนั้นเป็นชั้นหนังสือเก่า ที่ตอนนี้กลายเป็นชั้นวางของ เมื่อกองหนังสือที่เคยสุมอยู่กันร่วงลงมา ก็เผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ตรงนั้น มาเป็นเวลานาน รูปหล่อองค์สมเด็จพระนเรศวรในท่านั่ง มีฝุ่นและหยักไย่จับเกลอะวางตั้งอยู่ ท่ามกลางแสงไฟนีออน ไปเอามาไป ผมพูดเสียงดังให้คนที่ยังว่างอยู่ได้ยิน พี่อีกคนรีบไปยกรูปสมมุตินั้นมาวางตั้งไว้ข้างๆผมบนเก้าอี้อีกตัว ผมหันรูปหล่อท่านเข้าหาพี่วิทย์ ท่าทีของเขาสงบลง แปลกที่ไม่ต้องบอกแต่ทุกคนก็คิดเหมือนกัน นะมามิ สิระสาพิมพัง ทุกคนท่องบทสวดนี้ในใจและออกเสียงมาด้วยความลืมตัว แล้วผมก็รู้สึกได้ถึงแรงต้านที่น้อยลงจากมือทั้งสองข้าง ไป กระแสเสียงทุ้มต่ำดังกังวานในหัวของผม พี่วิทย์คลายมือลง หมดแรงนั่งนิ่งอยู่บนโซฟาอย่างนั้น พี่เขาหายใจหอบพร้อมกับหันมายิ้ม พี่วิทย์บอกว่าตอนนี้รู้สึกโล่งและสบายตัวมาก แต่เหนื่อยเหลือเกิน เพียงไม่กี่นาทีพี่วิทย์ก็เริ่มมีอาการปวดหัว ผมที่รับรู้ถึงการกลับมาของเธอคนนั้น จึงบอกให้ต้อมกับฟิลไปยืนขวางประตูเอาไว้ และไม่ว่าใครจะมาเคาะหรือเกิดอะไรขึ้นห้ามเปิดมันโดยเด็ดขาด ทั้งสองคนไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมสั่ง แต่ก็ทำตามในทันที ผมมองออกไปนอกประตูกระจกก็ได้เห็นเธออีกครั้ง หญิงสาวผมเผ้ารุงรังสั้นยาวไม่เท่ากัน เธอจดจ้องด้วยดวงตาดุดัน พยายามทำท่าน่าเกลียดน่ากลัวข่มขู่ให้ผมถอยไป ผมหันกลับมาทำน้ำมนต์เป็นสิ่งสุดท้ายให้พี่วิทย์เอาไว้อาบและกินในคืนนี้ ต้อมพูดออกมาเบาๆว่า กูหายใจไม่ออกว่ะ กูรู้สึกเจ็บหน้าอกว่ะเหมือนมีใครเอาอะไรมากดทับที่หน้าอกกูเลยอะ ผมบอกให้เพื่อนอดทนไว้ก่อน ตอนนี้ต้อมสีหน้าไม่สู้ดีแล้วหลับตาปีด้วยความกลัวและความเจ็บปวดฟิลก็เช่นกันมันยืนหลับตาอย่างตื่นกลัวสลับกับสะอื้นและน้ำตาไหลหยดลงมาที่ข้างแก้ม ผมรู้สึกผิดมากกับสิ่งที่เห็น แต่ก็ต้องฝืนใจทำต่อไปเพราะมันจำเป็น น้ำมนต์ในมือผมเสร็จแล้วผมราดมันลงบนมือและเท้าของพี่วิทย์ในกะละมังที่เตรียมไว้ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายในการชำระล้างสิ่งไม่ดีที่เกาะกลุ่มตัวอยู่ออกไป และเป็นการกำจัดสื่อทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวชายคนนี้จนสะอาด ผมบังคับให้พี่วิทย์กลืนน้ำมนต์ในตอนนั้นทันที มันได้ผล พี่วิทย์กลับลงมานั่งหมดแรงที่โซฟา ผมเทน้ำมนต์ใส่มือแล้วขออนุญาตพี่วิทย์ก่อนจะเอามือมาหยดลงกลางหน้าผากและเขียนสัญลักษณ์หนึ่งทิ้งไว้บนนั้นด้วยน้ำมนต์ เฮ้ยใครกรีดวะ พี่มุกสะดุ้งสุดตัวเพราะได้ยินเสียงร้องกรีดของหญิงสาว แต่คนอื่นๆในห้องกลับไม่ได้ยินเสียงมัน พวกเราปล่อยให้พี่วิทย์ได้นั่งพักอยู่อย่างนั้นไปก่อน ผมมองไปที่นอกห้อง ไม่พบเธอคนนั้นอีกแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่า เพื่อนของผมทั้งสองคนทรุดตัวลงไปนั่งที่เก้าอี้ ด้วยความเหนื่อยล้า ผมเดินไปดึงมันขึ้นมา ตอนนี้ต้อมหายใจสะดวกแล้ว และความเจ็บปวดก็หายไปหมด แต่ฟิลยังร้องไห้อยู่ อาจเพราะมันไม่ใช่ผู้ชายแท้ จิตใจเลยอ่อนไหวกว่าพวกเรา แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น ฟิลถกแขนเสื้อของตัวเองให้พวกเราดูฟิลเป็นคนขาว รอยที่เห็นนั้นจึงชัดเจนเป็นอย่างมาก รอยแดงเป็นทางคล้ายรูปมือคน ฟิลบอกกับเราว่า มันรู้สึกเจ็บรู้สึกถึงแรงบีบของมือคนที่แขน มือนั้นเย็นเฉียบสากเล็บยาวจกเข้าไปที่เนื้อของมันจนมันทนไม่ไหวต้องร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บ แม้ว่าเรื่องราวนี้จะรุนแรงและมีคนได้รับผลกระทบหลายคน แต่มันก็จบลงแล้ว ไม่มีสื่อใดๆหลงเหลืออยู่ในตัวของพี่วิทย์อีก เขาไม่มีทางที่จะโดนทำร้ายได้อีกแล้ว และสุดท้ายผมก็ขอให้พี่วิทย์บวชอย่างเร็วที่สุดเมื่อสะดวก มันจะช่วยเพิ่มบารมีและบุญให้กับตัวของเขาเองอย่างรวดเร็ว เขาจะได้ไม่ต้องตกต่ำลงมาสู่จุดนี้อีกครั้ง หลังจากเรานั่งคุยกันต่ออีกสักพัก ผมเดินออกมาที่ลานจอดรถของภาควิชา ซึ่งตอนนี้มันดึกมากแล้ว ท่ามกลางความมืดนั้น มีต้นไม้ที่อยู่ข้างทางเดิน เขาและเธอทั้งสามคนนั่งรออยู่อย่างเงียบๆ จะเอาอะไรอีก ผมพูดออกไปลอยๆ โดยไม่หันกลับไปดู เราอยากไป เสียงของใครสักคนนั้นพูดขึ้นมา ไปไหน ไปเกิด คำตอบสั้นๆนั้นทำเอาผมลืมความโกรธที่มีไปจนหมดสิ้น จะให้ทำอย่างไร ในเมื่อพวกเขาก็เป็นแค่ผู้ถูกกระทำคนหนึ่งเช่นกัน เขาถูกจับมาด้วยวิชาอาคมของไอ้หมอผีเขมรนั่น หากเรื่องนี้จะต้องกล่าวโทษใคร ก็ควรจะเป็นหมอผีและหญิงสาวชาวเขมรคนนั้น ไม่ใช่ดวงวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานเหล่านี้ ผมให้เพื่อนออกไปซื้อน้ำขวดใหม่ แล้วตามมาหาผมที่ลานสมเด็จอีกครั้ง ผมเลือกที่จะเดินไปตามทางมืดๆเพื่อผ่อนคลายตัวเอง หลังจากพบเจอเรื่องราวมาหลายอย่าง เขาและเธอทั้งสามคนเดินตามผมมาอย่างห่างๆ แอกบนคอนั้นดูท่าทางจะหนักและทรมาน เท้าเปลือยเปล่าที่มีแต่แผลบอกสภาพความเป็นอยู่อันแร้นแค้นในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อมาถึงลานสมเด็จ พวกเขาทำได้แค่นั่งรออยู่บนขอบถนนเท่านั้น ไม่สามารถขึ้นมาเหยียบกระเบื้องบนลานได้ ผมเดินไปจุดธูปสักการะท่านอีกครั้ง จากนั้นก็รับน้ำในขวดจากเพื่อนมา กราบแทบเท้าพระบรมรูป ขอบารมีและเมตตาของท่าน ช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณผู้น่าสงสารทั้งสามนี้ด้วยเถิด ผมเดินเอาน้ำนั้นมากรวดตรงที่พวกเขานั่ง แต่จำเป็นต้องเว้นระยะไว้สักหน่อย เพื่อตัวของพวกเขาเอง การเข้าใกล้ผมนั้นไม่ใช่เรื่องดีนักสำหรับพวกเขา น้ำจากขวดไหลไปตามทางลาดของลานสมเด็จไปจนถึงถนน ไปเถอะ ไปซะที อย่าได้ถูกจองจำอีกเลย ผมยังจำภาพนั้นได้ดี วิญญาณทั้งสามก้มลงหมอบกราบกับพื้นอย่างนอบน้อม เขาไม่ได้กราบผมหรอกครับ แต่เป็นพระบรมรูปเบื้องหลังที่เมตตาช่วยเหลือพวกเขาจนวินาทีสุดท้าย ผมเดินกลับมาที่หน้าพระบรมรูปอีกครั้ง นั่งมองเพ่งพินิจไปยังรูปปั้นนั้นอย่างอุ่นใจ ผมไม่เคยคิดเลยว่านี่คือรูปปั้น แต่นี่คือท่าน ท่านผู้คอยคุ้มครองพวกเราเสมอมา และไม่มีวันที่จะทิ้งเราไปไหน ผมก้มกราบท่านอีกครั้ง พร้อมกับคำขอบคุณในใจ และผมก็ได้รับคำตอบกลับมาในโสตประสาทว่า เราไม่เคยทอดทิ้งลูกหลานของเรา เรื่องราวทั้งหมดจบลงตรงนี้ พวกเราผ่านเรื่องราวครั้งนั้นมาได้ ด้วยบารมีของท่านที่ทรงคุ้มครองเราเสมอมา เรื่องนี้อาจดูเหลือเชื่อสำหรับใครหลายๆคน แต่ไม่ใช่สำหรับพวกเราที่ผ่านความเป็นความตายมากับตัว หลังจากวันนั้น พวกพี่ๆและพวกผมมักจะไปสักการะท่านอยู่เสมอ และยังมีอีกหลายเรื่องราวที่ได้บารมีของท่านมาช่วยเอาไว้ แม้ว่าท่านจะจากไปนานแล้ว แต่แผ่นดินที่ท่านกู้คืนกลับมาเพื่อลูกหลาน ยังคงเป็นบ่วงพันธนาการท่านตลอดไป ด้วยใจรักและหวังดี ต่อผู้ที่ท่านไม่เคยได้พบหน้า มีเพียงคำว่าคนรุ่นหลังเท่านั้น ที่ท่านตั้งใจและมั่นคงมีแค่คนรุ่นหลังอย่างเราเท่านั้น ที่หลงเหลือไม่ใส่ใจ และมองว่ามันไร้สาระช่างงมงายเสียเหลือเกิน จากวันนั้นจนวันนี้ เรื่องราวผ่านพ้นไปหลายปี ผมเรียนจบแล้วทำงาน และเขียนหนังสือตามความฝันของตัวเอง พี่มุก พี่ส้ม พี่แม็ก ทำงานในสายงานที่ชอบ พี่วิทย์ ตอนนี้กำลังเรียนต่อในระดับปริญญาเอก ต้อมกำลังเรียนต่อปริญญาโท ส่วนบอย ตอนนี้ก็ไปทำงานไกลจากพวกเราพอสมควร หลายๆคนคงคิดว่า เรื่องนี้ต้องขอขอบคุณท่าน หรือไม่ก็ผม แต่จริงๆแล้ว ผมคงต้องบอกว่า เรื่องนี้จะไม่มีทางออกได้เลย หากพี่วิทย์ไม่ได้มีเพื่อนที่รักเขามากมายขนาดนี้ เพื่อนที่เป็นธุระและทุ่มเททุกอย่าง เพื่อให้เพื่อนของพวกเขากลับมาเป็นปกติ ทุกวันนี้พวกเรายังคงติดต่อกันและนัดเจอกันอยู่บ่อยๆ เรื่องนี้ยังคงเป็นหัวข้อในการสนทนากันเสมอๆ อย่างที่ผมเคยได้บอกไปแล้วว่า เรื่องนี้เปลี่ยนชีวิตของผมไปโดยสิ้นเชิง ผมมีคนรู้จักมากขึ้น ผมแน่ใจและหนักแน่นในเส้นทางนี้มากขึ้น จนกลายมาเป็นผมได้อย่างทุกวันนี้ ผมยังคงเดินเส้นทางที่คล่อมผ่านระหว่างภพของคนเป็นและคนตาย เพื่อพวกเขาทั้งสองฝั่งอย่างเท่าเทียม เมื่อแม้ว่าพวกเราไม่ได้เกิดมาร่วมสายเลือดเดียวกัน แต่พวกเราก็มีสายสัมพันธ์อย่างเหนียวแน่น ด้วยคำคำเดียวสั้นๆ เรามีพ่อคนเดียวกัน สุดท้ายนี้ผมคงต้องขอพูดกับทุกๆคนว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ได้มีเจตนาจะมามอมเมา หรือว่าหลอกลวง เป็นเพียงการถ่ายทอดประสบการณ์ของพวกเราที่ได้เจอมาด้วยตัวเอง และมันก็ยืนยันกับตัวพวกผมว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้มีอยู่จริง และท่านยังไม่จากไปไหน ยังคงคุ้มครองเราอยู่เสมอมา และตลอดไป เราไม่ได้สักการะเพียงเพราะตำนานหรือความเชื่อ แต่หากได้สัมผัสแล้วด้วยตัวเอง จึงน้อมนบด้วยเสียงกล้าว ชบาแก้วขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆเหล่านี้จากลอยชาย และเพจจับหัวโกส ขอบคุณค่ะ ชบาแก้วขอฝากรายการชบาแก้ว Talking Ghost ไลฟ์สดทุกวันพฤหัสบดี เวลา สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณ ทางช่อง YouTube ชบาแก้วผีอยากเล่า ฝากเข้ามาติดตาม แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ชบาแก้วด้วยนะคะ เรื่องราวที่ชบาแก้วเล่าไปนี้ จบลงแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าจากลูกพระนเรศ หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความชอบ มีความถูกใจกันบ้างนะคะ ช่วยคอมเมนต์และเป็นกำลังใจให้ชบาแก้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามารอ EP ต่อไปนะคะ ในเรื่องราวอื่นๆ ขอบคุณค่ะ